ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า แพ้พ่าย สายลมจากกู่ร้อง หลังจากการต่อสู้ที่ดูเดือดถังจิงอยู่ก็หมุนนิ้วของเขาและแสงสีเงินก็กระพริบที่ปลายนิ้วลมกระโชกแรงปรากฏขึ้นบนขอบลานมันพัดอย่างรุนแรงกลายเป็นพายุเฮอริเคนคล้ายหมอกสีขาวปกคลุมชายหนุ่มสกุลฉินไว้ข้างใน วิธีแท้จริงศิษย์ในหมู่ผู้ชมอุทาน ไม่คิดเลยว่าเขาจะฝึกไปถึงขั้นนั้นแล้วศิษย์คนหนึ่งพูดด้วยความอิจฉา ชายหนุ่มตระกูลฉินถูกรายล้อมไปด้วยพายุหมอกโดยไม่ทันตั้งตัวถังจิงอยู่รีบพุ่งเข้าไปในพายุเฮอริเคนพลังรอบๆดูเหมือนจะเคลื่อนไหวตามแขนของเขาและเขาก็ฟาดฝ่ามือสองข้างออกไปผลักชายหนุ่มสกุลฉินตกลานไป หวืด ชายหนุ่มตระกูลฉินที่ตกลงไปถูกพลังดึงไปหาเหอปู้อวี่ ชายหนุ่มที่มีรอยยิ้มบนใบหน้าเสมอดูเย็นชาเล็กน้อยในขณะนี้จ้องมองถังจิงอยู่ที่อยู่บนลานประลองหลังจากฝึกฝนเพียงหนึ่งปีเขาก็เข้าใจวิธีแท้จริงแล้วผู้อาวุโสมู่ได้ศิษย์ที่ดีจริงๆการแสดงออกของมู่เสวี่ยเฟิงดูนิ่งเฉยขณะที่นางนั่งเท้าแขนอยู่บนเก้าอี้โดยไม่ตอบสนองอะไร เหอปู้อวี่ไม่มีคุณสมบัติพอให้นางคุยด้วย จวงปี้เจ๋อหัวเราะเบาๆศิษย์น้องเหอใครจะเป็นคนต่อไปล่ะ เหอปู้อวี่มองคนรอบตัวเขายังมีคนที่มีความสามารถดีๆอยู่ข้างเขาซึ่งมีความแข็งแกร่งน้อยกว่าฉินเฟิงเล็กน้อยไม่ยากที่จะต่อสู้กับคนที่เคยพ่ายแพ้ต่อฉินเฟิงแต่สำหรับถังจิงอยู่ตรงหน้าเขานั้นส่งใครไปก็เหมือนป้อนอาหารเข้าปากศัตรู ต้องรบกวนเจ้าแล้วล่ะเหอปู้อวี่มองชายหนุ่มที่อยู่ข้างๆเขา ชายหนุ่มคนนี้ดูธรรมดาแต่ก็ไม่ธรรมดาเขามีอารมณ์ที่ไม่แยแสไม่เคยเปลี่ยน ไม่ต้องห่วงศิษย์พี่เหอ ชายหนุ่มกล่าวด้วยรอยยิ้ม หลังจากพูดจบเขาก็ก้าวออกไปและกระโดดลงไปด้านล่างตกลงไปโดยไม่ใช้เทคนิคใดๆในการชะลอความเร็ว แต่ทันทีที่เขาลงถึงพื้นเขาก็ลงพื้นอย่างนุ่มนวลเบาประดุจขนนกทำให้หลายคนอ้าปากค้าง สิ่งนี้ทำให้หลายคนแปลกใจและตกใจเล็กน้อย วินาทีถัดมาชายหนุ่มก็เตะเท้าเบาๆกระโดดขึ้นไปที่ลานอย่างง่ายดายฝ่าเท้าก้าวไปข้างหน้าเหยียบลานราวกับเดินอยู่บนพื้นราบ กระบวนการทั้งหมดนั้นเรียบง่ายและผ่อนคลายทำให้ศิษย์หลายคนตกใจพวกเขาไม่คิดว่าจะมีใครที่สามารถควบคุมพลังได้ดีขนาดนี้ ยิ่งกว่านั้นเขายังเป็นศิษย์น้องใหม่เหมือนกับพวกเขา ดวงตาของจวงปี้จะหรี่ลงเล็กน้อยและเหลือบไปมองถังจิงอยู่เห็นว่าเขากำลังแสดงท่าทีสนใจแต่พอคิดถึงวิธีแท้จริงของอีกฝ่ายเขาก็รู้สึกโล่งใจเล็กน้อยถ้าเจ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลยเถอะ ข้าฟางโม่โปรดชี้แนะด้วยชายหนุ่มยื่นมือเคารพนิ่งๆเมื่อถังจิงอยู่เห็นสิ่งนี้เขาตอบว่าข้าถังจิงอยู่โปรดชี้แนะด้วย เมื่อพูดจบชายหนุ่มสกุลฟางก็ลงมืออย่างกล้าหาญพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วและในชั่วพริบตาเขาก็มาถึงหน้าถังจิงยู่ห่างไม่ถึงสิบเมตร สายลมจงกู่ร้อง ถังจิงอยู่ลงมือด้วยวิธีแท้จริงอีกครั้งยังไงสมันก็ถูกเปิดเผยไปแล้วและไม่จำเป็นต้องปิดบัง พายุเฮอริเคนปรากฏขึ้นอีกครั้งห่อหุ้มชายหนุ่มสกุลฟางชายหนุ่มสกุลฟางซึ่งพุ่งมาอย่างรวดเร็วชะลอตัวลงอย่างกระทันหันราวกับว่าเขากำลังเดินแต่ทุกย่างก้าวนั้นสงบและแข็งแกร่งอย่างที่สุดพายุเฮอริเคนไม่อาจแม้แต่จะเขย่าร่างของเขาได้ หือ ถังจิงอยู่เลิกคิ้วและและเขาก็ขยับเปลี่ยนนิ้วในทันใดหมอกวิญญาณ ทันใดนั้นหมอกสีขาวราวกับหิมะก็ปรากฏขึ้นในพายุเฮอริเคนและความแรงของพายุก็ชะลอตัวลงเช่นกันแต่หมอกสีขาวที่กระจายตัวก็ค่อยๆปกคลุมลาน ไม่มีใครเห็นร่างทั้งสองในหมอกสีขาวแต่ถังจิงอยู่สามารถสัมผัสตำแหน่งของอีกฝ่ายได้อย่างแม่นยำและพุ่งไปหาอีกฝ่ายทันที หวืด ชายหนุ่มสกุลฟางหันกลับมาและสับคอของถังจิงอยู่ด้วยฝ่ามือที่แหลมคมไม่มีความลังเลสักนิด รูม่านตาของถังจิงอยู่ริเล็กเขาหมุนบิดคออย่างรวดเร็วเพื่อหลบแต่ฝ่ามือนั้นกลายเป็นกรงเล็บที่แหลมคมจับไหล่ของถังจิงอยู่ทั้งกระชากและผลักในขณะที่ผลักไหล่ของชายหนุ่มสกุลฟางเป็นเหมือนเหล็กกระแทกลำคอของถังจิงอยู่อย่างรุนแรงการเคลื่อนไหวนี้เร็วมากในชั่วพริบตาถังจิงอยู่ก็ลอยกลับหัวกลับหางไปข้างหลัง สีหน้าของจวงปี้เจอเปลี่ยนไปเล็กน้อย หมอกวิญญาณนี้เป็นวิธีการง่ายๆในการปิดตาศัตรูและโดยธรรมชาติแล้วมันไม่สามารถปิดบังการมองเห็นของคนระดับพวกเขาได้ โดยไม่คาดคิดถังจิงอยู่ล้มลงและพ่ายแพ้อย่างรวดเร็ว ช่างเป็นทักษะที่เฉียบคมอาศัยความแข็งแกร่งทางร่างกายเพียงอย่างเดียวก็บดขยี้เสี่ยวถังได้ผู้ชายคนนี้จะต้องเป็นวิชายุทธก่อนจะเข้าร่วมนิกายเป็นแน่ฝีมือของเขาไม่ธรรมดาเลย ในลานประลอง ถังจิงอยู่ตะเกียกตะกายขึ้นมาจากพื้นอย่างรวดเร็วรู้สึกร้อนในลำคอราวกับมันกำลังจะแตกและการหายใจก็ทำให้เขาเจ็บปวดเขารีบระดมพลังวิญญาณในร่างกายไปที่คอเพื่อฟื้นฟูและสัมผัสได้ถึงความเย็น หมอกวิญญาณกับสายลมไม่ได้ผลกับเขาจริงๆวิธีการเหล่านั้นคืออะไรถังจิงอยู่มองหน้าอีกฝ่ายด้วยความตกใจเล็กน้อยเขามาจากตระกูลผู้บ่มเพาะเซียนสองวิธีแท้จริงนั่นคือวิชาลับของตระกูลเป็นวิธีที่ทรงพลังมากในการสร้างรากฐานเขาไม่คิดว่ามันจะแพ้ง่ายๆและอีกฝ่ายยังไม่ได้ใช้วิธีเลย ยอมแพ้ซะเจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าก่อนที่ข้าจะเข้าร่วมนิกายข้าไปถึงระดับปรมาจารย์ในด้านวิชายุทธมาก่อนเข้าประตูของอาจารย์แล้วชายหนุ่มสกุลฟางมีสายตาเย็นชาและพูดอย่างเฉียบขาดราวกับสายฟ้า เขาอายุยังไม่เยอะแต่เขาบรรลุถึงขอบเขตปรมาจารย์และมีชื่อเสียงมานานแล้วเขามีชื่อเสียงมากในหมู่มนุษย์ในโลกมนุษย์ ยอมแพ้ใบหน้าของถังจิงอยู่เปลี่ยนไปกระทันหันเมื่อเขาได้ยินคำพูดของอีกฝ่ายเขารู้สึกอับอายและโกรธตั้งแต่เด็กเขาไม่เคยยอมแพ้ไม่ว่าจะอะไรเขาต้องต่อสู้เพื่ออันดับหนึ่งเสมอ พายุสายฟ้า ถังจิงอยู่หมุนนิ้วของเขาทันทีและโจมตีอีกครั้งทันใดนั้นสายฟ้าก็ปรากฏขึ้นที่ฝ่ามือของเขาและตบคู่ต่อสู้ ชายหนุ่มสกุลฟางหรี่ตาลงดูเหมือนว่าเขาจะมองเห็นการกระทำของถังจิงอยู่และจ้องมองถังจิงอยู่ด้วยสายตาระแวดระวังมาตลอด ตายซะ ถังจิงอยู่ตบหน้าอกของคู่ต่อสู้ด้วยฝ่ามือ แต่ในขณะนั้นชายหนุ่มสกุลฟางที่กำลังจ้องมองเขาอยู่ก็ขยับหลบฝ่ามือเขาไปอย่างเฉียดฉิวกระโดดตีลังกาข้ามหัวถังจิงอยู่และตบหลังหัวเขาพลังรุนแรงทำให้สมองของถังจิงอยู่ส่งเสียงอื้ออึงหัวสมองของเขาขาวโพลนและเขาก็ยืนนิ่งกับที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขามายืนทำอะไรที่นี่ ขณะที่กำลังมึนงงนี้ชายหนุ่มสกุลฟางก็สบโอกาสที่จะใช้มือและเท้าพร้อมกันเตะต่อยหลายครั้งเตะเอวและหน้าท้องของถังจิงอยู่เตะเขาปลิวออกจากลาน ถังจิงอยู่กลับมารู้สึกตัวเขาน่าเสียมากเขายังไม่เชี่ยวชาญการบินตอนนี้เขากำลังใช้วิธีลมเพื่อผลักเขากลับไปบนลานประลอง แต่เมื่อเขากำลังลอยกลับเขาก็ถูกชายหนุ่มสกุลฟางเตะอีกครั้งถังจิงอยู่ทำอะไรไม่ได้ได้แต่ปล่อยให้ตัวเองตกลานประลองไป ดวงตาของจวงปี้จะดำมืดเขาจับร่างของถังจิงอยู่ที่ล่วงหล่นไว้ซึ่งหมายความว่าถังจิงยู่แพ้การต่อสู้ เมื่อเห็นฉากนี้ศิษย์ด้านนอกหลายคนก็สับสนเล็กน้อย ลานประลองถูกล้อมรอบด้วยหมอกสีขาวพวกเขามองไม่เห็นอะไรเลย แต่ในชั่วพริบตาถังจิงอยู่ก็ออกมาจากลานและพ่ายแพ้ หมอกสีขาวนี้ไม่ใช่วิถีแท้จริงของถังจิงอยู่หรอกเหรอ พ่ายแพ้ในวิถีแท้จริงของตัวเองเนี่ยนะ ศิษย์หลายคนไม่ค่อยเข้าใจเล็กน้อยและนึกถึงสิ่งที่น่ากลัวขึ้นในทันทีเป็นไปได้ไหมว่าชายหนุ่มสกุลฟางอยู่ในอาณาจักรควบแน่นเม็ดยาแล้ว เมื่อคิดถึงเรื่องนี้หลายคนก็หายใจไม่ออกรู้สึกหนาวเย็น ในเวลานี้หมอกสีขาวได้กระจายออกไปเผยให้เห็นร่างของชายหนุ่มสกุลฟางที่ยืนอยู่บนลานประลอง จวงปี้เจอประกาศผลอย่างใจเย็น เหอปู้อวี่หัวเราะเบาๆศิษย์พี่จวงข้าได้ยินมาว่าผู้อาวุโสมู่รับผู้มีกายเซียนหกคนในครั้งนี้ส่งคนต่อไปมาเถอะ จวงปี้เจอขมวดคิ้วเหลือบมองชายหนุ่มสกุลฟางซึ่งยืนอยู่บนลานประลองโดยไม่คิดจะลงมาและกล่าวว่าไม่จำเป็นศิษย์น้องฟางคนนี้มีความสามารถมากและคนอื่นๆอาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา ท่านจะรู้ได้ยังไงถ้าไม่ลองแลกเปลี่ยนกันดูก่อนยิ่งไปกว่านั้นมันคือการเรียนรู้จากกันและกันมันดีกว่าที่จะก้าวหน้าไปด้วยกันเหอปู้วี่พูดและยิ้ม ความโกรธวาบวาบในดวงตาของจงปี้เจออีกฝ่ายต้องการเอาชนะศิษย์ของพวกเขาทั้งหมดอย่างนั้นเหรอ ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก เข้ามาให้หมด บัดซบ ถังจิงอยู่ที่อยู่นอกลานประลองได้รับความช่วยเหลือจากศิษย์คนอื่นๆเมื่อได้ยินคำพูดของเหอปู้อวี่และคนอื่นๆสีหน้าของเขาซีดและบิดเบี้ยวเขาไม่คิดว่าเขาจะแพ้และตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่าอับอายอย่างนี้ เมื่อมองไปที่ชายหนุ่มสกุลฟางบนลานประลองถังจิงอยู่ก็แอบกำหมัดไว้แน่น ทำไมศิษย์ของผู้อาวุโสมู่ถึงไม่มีคนใดที่สามารถต่อสู้ได้บนลานประลองชายหนุ่มสกุลฟางกล่าวอย่างใจเย็น ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมาจากปากศิษย์ของมู่เสวียเฟิงหลายคนก็โกรธและจ้องไปที่เขา แม้แต่ศิษย์เก่าก็ยังโกรธนิดหน่อยเพราะอีกฝ่ายจงใจไม่ได้เพิ่มคำว่าศิษย์ใหม่จึงดูเหมารวมว่าศิษย์มู่เสวียเฟิงทั้งหมดไม่มีความสามารถ ไม่มีเหตุผลศิษย์พี่ให้ข้าไป ผู้หญิงคนหนึ่งยืนขึ้นและตะโกนด้วยความโกรธ นางเป็นผู้มีกายเซียนที่เพิ่งเริ่มต้นนางโกรธจัดและใบหน้าที่สวยงามของนางตอนนี้ก็เต็มไปด้วยความเย็นชาและโกรธจัด จวงปี้เจ๋อก็มีใบหน้าเย็นชาและเงียบไปเมื่อได้ยินคำพูดของศิษย์น้องหญิงคนนี้ เขารู้ว่าในเมื่อแม้แต่ถังจิงอยู่ก็ยังพ่ายแพ้คนอื่นๆก็ไม่ควรขึ้นไป ไม่มีประโยชน์ อาจารย์ให้ข้าไป ชายหนุ่มอีกคนลุกขึ้นยืนไม่ใช่ผู้มีกายเซียนแต่เป็นศิษย์ที่สร้างรากฐานเสร็จแล้วเขาเป็นหนึ่งในศิษย์ใหม่ที่โดดเด่นมากที่สุดในบรรดาศิษย์ขั้นต้นหลายคนในขณะนี้เขาดูเคร่งขรึมและพูดว่าให้ข้าลองดูก่อนแม้ว่าเราจะแพ้เราต้องไม่แพ้โดยไม่ต่อสู้ ใช่แล้วข้าด้วยจะประเมินเราต่ำเกินไปแล้ว ศิษย์คนอื่นๆก็เต็มไปด้วยความขุ่นเคือง จวงปี้เจอแอบถอนหายใจเหลือบมองชายหนุ่มพยักหน้าและกล่าวว่างั้นเจ้าไประวังตัวด้วย ชายหนุ่มพยักหน้ากระโดดลงไปด้านล่างแล้วกระโดดขึ้นไปบนลานประลองอีกครั้งเขาพูดอย่างเย็นชาข้าไม่ใช่ผู้มีกายเซียนแต่วันนี้ข้าจะสู้กับเจ้า โปรดชี้แนะชายหนุ่มสกุลฟางพูดอย่างเฉยเมย ชายหนุ่มเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วแสดงความแข็งแกร่งและทักษะที่ดีแต่ในไม่ช้าเมื่อเขาเข้าใกล้ชายหนุ่มแซ่ฟางเขาก็ต้องตกใจและลอยออกไปด้วยฝ่ามือของอีกฝ่าย ชายหนุ่มถอยไปที่ขอบของลานกัดฟันและพุ่งเข้าใส่อีกครั้งแต่คราวนี้เขาพ่ายและตกจากลานประลองโดยไม่ได้เห็นฝีมือของชายหนุ่มแซ่ฟาง มีอีกไหมชายหนุ่มแซ่ฟางก็ดอกมองผู้คนที่อยู่ใต้ลาน ข้าเอง ผู้หญิงที่โกรธจัดก่อนหน้านี้ไม่รอคำสั่งของจวงปี้เจ๋อ นางกระโดดขึ้นไปบนลานแม้ว่าใบหน้าของนางจะดูใสๆแต่บุคลิกของนางดูร้อนแรง นางรีบวิ่งไปหาชายหนุ่มแซ่ฟางทันทีที่นางขึ้นไปบนลานประลอง ผู้หญิงฮึในสายตาของชายหนุ่มแซ่ฟางเต็มไปด้วยการดูถูกเหยียดหยามเขาหลีกเลี่ยงการโจมตีของผู้หญิงคนนั้นได้อย่างง่ายดายจากนั้นร่างของเขาก็วุบวาบกลายเป็นเงาสามร่างและฟาดสามฝ่ามือติดต่อกัน ผู้หญิงคนนั้นหลบได้สองฝ่ามือแต่ยังถูกตีและไอเป็นเลือด ถ้าพวกเขาทั้งหมดอยู่ในระดับนี้ข้าคิดว่าไม่จำเป็นต้องสู้ต่อแล้วชายหนุ่มแซ่ฟางกล่าวอย่างเฉยเมย ใบหน้าของจวงปี้เจเย็นชาเขาเหล่ตาและพูดว่าศิษย์น้องเล็กเจ้าเพิ่งเข้าร่วมนิกายเจ้าอาจจะเข้าใจว่าเจ้ายังเด็กและมีพลังแต่ข้าแนะนำให้เจ้าซ่อนคมมีดเอาไว้จะดีกว่า ใบหน้าของชายหนุ่มแซ่ฟางเปลี่ยนไปเล็กน้อยเขาเหลือบมองจวงปี้เจอแต่ไม่กล้าตอบกลับไปสักพัก เมื่อเผชิญหน้ากับการข่มขู่ของจวงปี้เจอหัวใจของเขาก็สั่นและไม่สามารถต่อต้านได้ ศิษย์พี่จวงแกล้งศิษย์น้องแบบนี้ไม่ค่อยดีนะว่าไหมเหอปู้วี่พูดพร้อมแสงเย็นวาบในดวงตาของเขา จวงปี้เจ๋อพูดอย่างเฉยเมยในฐานะศิษย์พี่ข้าแค่สอนศิษย์น้องถึงวิธีการปฏิบัติตนในโลกนี้เท่านั้น ข้าจะสอนเรื่องนี้ให้เขาเองศิษย์พี่จวงไม่ต้องห่วงศิษย์พี่จวงควรสอนศิษย์น้องของตัวเองจะดีกว่ามิฉะนั้นจะไม่มีใครสู้ได้มันน่าเบื่อไปหน่อยที่จะแลกเปลี่ยนโดยไม่ได้อะไรแบบนี้เหอปู้วี่พูด ใบหน้าของจวงปี้เจ๋อมืดมน ผู้มีกายเซียนคนอื่นๆโกรธมากพวกเขาไม่เคยถูกทำให้ขายหน้าขนาดนี้ตั้งแต่เข้ามาในนิกาย เฮ ซูผิงถอนหายใจและพูดว่าข้าเอง ขณะพูดเขาเดินไปข้างหน้าเขย่งเท้าเล็กน้อยและร่างของเขาก็ลอยขึ้นไปบนลานเบาๆราวกับก้อนเมฆ ฮะ เมื่อเห็นร่างของซูผิงดวงตาของจวงปี้เจ๋อก็รีลงแม้ว่าซูผิงจะไม่ได้กระโดดออกจากหลุมแต่เขาเห็นทักษะพิเศษของซูผิงไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้ ศิษย์น้องคนนั้นทำผิดเจ้าต้องลงไปข้างล่างก่อนถึงขึ้นลานประลองได้ เจ้าไม่สามารถกระโดดจากด้านล่างได้หรือเปล่า เป็นไปได้ไหมว่าเขายังไม่มีรากฐานเขาจะขึ้นไปให้ศิษย์พี่ฟางตบเล่นหรือไง ศิษย์ใหม่ของยอดเขาหวังเยเวียบางคนหัวเราะเยาะ ในทางตรงกันข้ามศิษย์เก่าสองสามคนและเหอปู้อวี่ไม่ได้พูดอะไรพวกเขาทั้งหมดเห็นทักษะพิเศษของซูผิงตอนที่เขาขึ้นไปที่ลานประลอง น่าสนใจ บนลานประลองชายหนุ่มแซ่ฟางเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยไม่สนว่าซูผิงไม่ได้กระโดดขึ้นมาจากด้านล่างเขาพูดอย่างใจเย็นว่าข้าหวังว่าเจ้าจะไม่ทำให้ข้าผิดหวังเหมือนคนก่อนๆนั่น คำพูดของซูผิงขัดจังหวะเขาเขามองไปรอบๆแล้วพูดว่าถ้าอย่างนั้นเข้ามาพร้อมกันเถอะไม่เช่นนั้นจะดูเหมือนข้ารังแกเจ้า ฮะ ผู้ชมเงียบจนได้ยินเสียงลม ทุกคนต่างจ้องมองไม่เพียงแต่ศิษย์จำนวนมากของยอดเขาหวังเยเวียเท่านั้นแต่ยังรวมถึงศิษย์ของมู่เสวียเฟิงอีกด้วยพวกเขาต่างก็ตกตะลึง พวกเขาทั้งหมดสงสัยว่าพวกเขาได้ยินอะไรผิดหรือเปล่า พร้อมกัน อยากตายสินะ หลังจากนั้นไม่กี่วินาทีความโกรธรุนแรงก็ปะทุขึ้นในความเงียบซึ่งมาจากศิษย์ของยอดเขาหวังเยเวีย ผู้ชายคนนี้เป็นใครกล้าดียังไง ผู้ชายที่แซงทำเป็นอุกอาจคนที่ปีนขึ้นไปยังไม่ได้ยังแซงทำเป็นอวดดี เขาไปเป็นคนโง่มาจากไหนไม่เห็นความสามารถของศิษย์พี่ฟางแล้วเขายังไม่เข้าใจอะไรอีกหรอ ศิษย์พี่ฟางกระทืบมันแรงๆศิษย์ยอดเขาหวังเยเวียหลายคนหงุดหงิดกับซูผิง ศิษย์ของมู่เสวียเฟิงอยากจะบ่นซูผิงเหมือนกัน แต่ในขณะนี้เมื่อเห็นว่าศิษย์ของยอดเขาหวังเยเวียโกรธมากพวกเขากลับรู้สึกปีติเล็กน้อยไม่ว่าเขาจะชนะหรือแพ้อย่างน้อยก็สามารถเห็นอีกฝ่ายโกรธได้ ผู้ชายคนนั้นทั้งจิงหยุดไม่ได้ที่จะส่ายหัวเล็กน้อยแม้ว่าคำพูดของซูผิงจะทำให้รู้สึกสะใจแต่ก็เป็นเพียงข้อได้เปรียบทางคำพูดเขาไม่เชื่อว่าซูผิงจะเหนือกว่าเขาได้และแน่นอนว่าเขาเองยังไม่สามารถเอาชนะชายหนุ่มแซ่ฟางได้ ไปตายซะไอ้โง่หมาไปโกรธและสาปแช่งด้วยเสียงต่ำเขายังคงไม่พอใจการตบครั้งก่อนของซูผิง เจ้ารู้ไหมว่าถ้าสุดท้ายเจ้าแพ้มันจะน่าอายมากที่พูดอวดดีแบบนั้น ชายหนุ่มแซ่ฟางมองไปที่ซูผิงอย่างเย็นชาและค่อยๆเข้าไปหาเขาเขาวางแผนที่จะเอาชนะซูผิงอย่างรวดเร็วนี่คือราคาของการพูดมาก นี่ไม่ใช่การอวดดีมันคือเรื่องจริงซูผิงกล่าว เขาเหลือบมองมู่เสวี่ยเฟิงที่อยู่นอกลาน อ้าวทำไมไม่ขึ้นมาด้วยล่ะซูผิงกล่าวกับผู้ชม เหอปู้อวี่ไม่เพียงแค่ตะลึงศิษย์คนอื่นๆที่เยาะเย้ยเขาก่อนหน้านี้ก็ตกตะลึงกับคำพูดของซูผิงอีกครั้ง ผู้ชายคนนี้เสียสติไปแล้วจริงๆอย่างนั้นหรอ ศิษย์ของมู่เสวี่ยเฟิงก็เงียบเช่นกันมองหน้ากันทุกคนตกตะลึงเล็กน้อยรู้สึกว่าซูผิงบ้าเกินจินตนาการไปหน่อย ศิษย์น้องเจ้ารู้ไหมว่าเจ้ากำลังพูดอยู่กับใครเหอปู้อวีรีตาลองไม่คิดว่าซูผิงจะเสียสติได้ขนาดนี้ ข้ารู้พวกข้าแพ้หมดเจ้าเลยมั่นใจมากขึ้นว่าข้าจะแพ้ซูผิงกล่าว เหอปู้อวีเพิกเฉยต่อซูผิงและพูดกับชายหนุ่มแซ่ฟางว่าเตะมันลงมา ชายหนุ่มแซ่ฟางพยักหน้าเขาอยู่ห่างจากซูผิงประมาณสิบเมตรในขณะนี้และจู่ๆเขาก็พุ่งไปข้างหน้าร่างของเขาพุ่งเร็วราวกับสายฟ้าระยะทางสิบเมตรใช้เวลาเพียงครึ่งวินาทีและหมัดที่เหมือนสายฝนก็หุ้มซูผิงไว้แสดงให้เห็นถึงพลังอันแข็งแกร่งความเร็วที่เร็วขึ้นและกลิ่นอายสังหารที่รุนแรงกว่าเมื่อก่อน แต่ในวินาทีต่อมาทันทีที่ร่างของเขาเข้าใกล้ซูผิงในระยะสามเมตรเขาก็ลอยถลาออกไปด้วยความเร็วที่เร็วกว่าเดิม ปัง บินตรงออกจากลานประลองและล้มกระแทกกับพื้น ฉากนี้กระทันหันเกินไปและเกินความคาดหมายของทุกคนเมื่อชายหนุ่มแซ่ฟางจะถึงพื้นก็ไม่มีใครตั้งตัวทันเลยรับเขาไม่ได้ ศิษย์ของมู่เสวี่ยเฟิงหลายคนที่มองซูผิงด้วยสายตาแปลกๆก่อนหน้านี้ล้วนแต่อ้าปากค้าง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง